ไป ไปบ้านเออ
ล้านแตกสองวันติดครับสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหลักกะดีใจนำ ทีมผู้จัดเพิ่นนำนะครับเนาะที่ตั้งแต่เมื่อวานก่อนนี่นะครับเนาะ วันที่ สามสิบ กันยายนที่สนามนวนครแล้วก็เมื่อคืนนี่วันที่หนึ่งที่สนามนิคมบ้านโคกกบินบุรีปราจีนบุรีนะครับเนาะก็ล้านแตกอีกแล้วนะครับเนาะก็ ดีใจนำเพิ่นนำผู้จัดแล้วก็ เห็นถึงพลัง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะชั่วโมงนี้ บ่มีหยังขัดขวางได้นะครับแม้แต่ฝนตกก็ยัง ห้าม เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเมือง บ่ได้นะครับเนาะ เมื่อคืนนี้นะครับไปแสดงอยู่ที่นิคมบ้านโคก ปราจีนบุรีนะครับ ที่เห็นเลยก็คือ ก่อนอื่นผมขอเล่าเรื่อง ช่วงที่ทางวง มาถึงนะครับทางคอนวอยทางหยังมาถึงนะครับเพิ่นก็เริ่มตั้งเวทีกันปัญหาเกิดขึ้นเยอะครับพี่น้องเยอะกว่าสนาม นวนครที่ฝนตกอีกนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าสนามที่ นิคมบ้านโคกนี่นะครับ รถติดโลมครับพี่น้องรถที่เป็นรถสังกะสีเนี่ยนะครับ เพิ่นจะเอาสังกะสีไปย้ายเนาะไปย้ายแล้วก็จะ เอาสังกะสีกั้น เพื่อที่จะอ้อมเวทีไว้ นะครับ หัวค่ำ รถรถสังกะสีก็ติด หลังจากรถสังกะสีติดแล้วรถลำโพงก็ติดที่กันนะครับรถลำโพงติดอ่ารถสังกะสีติดนี่ไปบ่ได้เดี๋ยวเอารถไถมาดึงคันหนึ่งจังไปได้ คันหนึ่งก็ยังดึงบ่ไปนะครับต้องใส่อีกคันหนึ่งมาดันตูดจังไป รถลำโพงนี่หนักเลยครับรถลำโพงนี่รถไถสองคันดึงบ่ไปบ่ขึ้น รถไถสองคันดึงบ่ขึ้นคนดันซอยทั้งไปขุดหลุมขุดไอ้ ล้อให้ให้เปิดทางให้ล้อแล่นได้ครับ บ่ไป นะครับ จนได้เอารถแมคโครมาดันมาดึงจังไป จังขึ้นได้จังมาตั้งลำโพงได้เมื่อคืนนี้นะครับเนาะก็เสียเวลานำเวทีหลายแล้วก็เสียเวลานำรถลำโพงนี่หลายแห่งเมื่อวานนะครับหลายคนก็เอาใจช่วยใจช่วยนะครับแล้วก็ทีมงาน ผู้จัดเพิ่นกะลุ้นอยู่ว่าสิได้บ่น้อสิได้บ่น้อผลสุดท้ายเพิ่นก็เอารถแมคโครมา มาดึงมาดึงขึ้นจังได้นะครับถือว่าอุปสรรคหลายแต่ว่าก็คุ้มกับการ สมกับเมื่อยนั่นล่ะพี่น้องเนาะก็ เอฟ ซี แฟนคลับก็ช่วงหัวค่ำโอ้โหพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ตั้งเวทีบ่ทันได้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ทันได้แล้ว เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มามืดฟ้ามัวดินมาตั้งแต่บ่ทันได้ค่ำมันก็มีครับมาทามาจับจองสถานที่ ทั้งๆที่ ยังตั้งไม่เสร็จ นะครับสุดยอดครับพลัง เอฟ ซี นะครับล้านแตกนะครับเราเมื่อคืนนี่ก็ล้านแตกสองมือติดต่อกันหลังจากแตกที่ นวนครแล้วก็มาแตกที่นิคมบ้านโคกนะครับตรงนี้ผมบ่ได้เว้าว่าเว้าเองนะครับเด้ออ่าคือมีช่องหนึ่งเพิ่นไปคุยกับบอสโจว่า อ่านิคมบ้านโคกนี่ก็แตกเหมือนกันแล้วก็แตกสองวันติดแล้วนะครับ อ่าสิ่งที่ บ่าวชนอยากบอกก็คือ ความ ดังความปังของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะที่เฮ็ดให้คนเห็นว่าเออน้องนี่บ่ได้ ดังเพราะ โซเชียลที่ซอยดันซอยผลักอย่างเดียวน้องดันดังด้วยตัวของน้องเองด้วยนำหนึ่งความสามารถเพราะว่าหยังเพราะว่าหนึ่งสองรางวัลที่น้องได้รับนะครับส่วนหนึ่งรางวัลหนึ่งก็มาจากรางวัล ที่ได้รับการโหวตจากพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกนะครับเนาะโหวตในหมวด เค เอ สาม ลูกทุ่งหมอลำดาวเอ่อ หมอลำ เอ่อ ยอดเยี่ยมมหาชนนั่นแหละผมก็ลืมชื่อ <laughs> นะครับขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ หมอลำ มหาชนขวัญใจมหาชนนะครับเนาะซึ่งตรงนี้น้องก็ได้รับ เพราะว่าชนะการโหวตนะครับชนะการโหวตจาก เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกนะครับ อีกรางวัลหนึ่งนะครับดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับก็ได้มาจากการ พิจารณาของคณะกรรมการที่เพิ่น มีสิทธิมีสิทธิในการพิจารณาให้รับให้ได้รับแต่ละรางวัลนะครับเนาะ อุ๋งอิ๋ง ผ่านชนะทั้งคณะกรรมการนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒินะครับแล้วก็ ชนะทั้ง มหาชนหรือว่าแฟนคลับทั่วโลก ตรงนี้เฮ็ดให้เห็นว่า น้อง ดังอีหลีปังอีหลีแล้วก็มาแรงอีหลีแล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือ ความรับยอมรับนะ ความยอมรับจากคนที่บ่ทันได้เป็น เอฟ ซี ก็หันมา ให้การยอมรับมากขึ้น แล้วก็มาให้การสนับสนุนวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากขึ้น นะครับ แล้วก็ได้ เอฟ ซี เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้นะครับเพิ่มเติมขึ้นหลายอย่างอย่างที่พี่น้องรู้ก็คือแสงสีเสียง เมื่อคืนนี้ผมเข้าไปดูในกลุ่มปิดนะครับที่นิคมบ้านโคกนะครับโอ้โหแสงสีเสียงอลังการมากยิ่งใส่หูฟังยิ่ง กระหึ่มครับพี่น้องนะครับผู้ใดผู้ใดมึง ทาง ทาง YouTube หมายถึงว่าทางกล้องทางหยังกล้องโทรศัพท์นี่บ่ชัดนะครับแนะนำให้ไปดูที่ไลฟ์ที่กลุ่มปิดสุดยอดครับอันนั้นคือของแท้ของจริงนะครับแสงสีเสียงเสียงนี่เพิ่นแสงสีเสียงนี่เพิ่นวิกมาจากไอ้นี่เลย มาจากไอ้มิกเลยนะครับนะต่อต่อตรงจากมิกเลยตัวนี้คือได้ได้รับอรรถรส ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับมานี่นะครับนะมือนี้จะแตกเป็นล้านที่สามหรือไม่นะครับคืนนี้จะไปแสดงที่สนามข้างหมอชิดสองนะครับถนนเพชรเกษมจตุจักรกทมบ่าวชนคิดว่าชั่วโมงนี้ฝนเอาห้าม เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่อยู่แน่นอนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของแท้ครับแน่นอนดีๆฝนตกเอาบ่อยู่นะครับฝนตกกระสู่เห็นชัดๆได้เลยก็คืออ่าเอาเอางานที่นวนครนะครับเละเป็นโจ๊กครับนะเละเป็นโจ๊กนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่าเล่นขีดตมกันให้ก็บุญบั้งไฟแต่ทุกคนบ่มีผู้ใดโวยวายบ่มีผู้ใดอารมณ์เสียมีแต่มวลอย่างเดียวนะครับเนาะแต่ละคนจนสอดแจ้งอ่าแล้วผู้ที่ยิ้มได้ก็คือ เอฟ ซี แฟนคลับอ่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ผู้จัดทีมปลาช่วยมักม่วนนั่นเองนะครับบ่เป็นปลาช่วยมักม่วนปลาช่วยพาม่วนนะครับตรงนี้นะครับเฮ็ดให้เห็นว่า เอฟ ซี นี่สุดยอดนะครับวันนี้วันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกสนามขางหมอชิดสองจะเป็นวันที่สามติดต่อกันหรือไม่ที่ลานจะแตกนะครับบ่าวชนคิดว่าแตกแน่นอนนะครับมานี่ก็นอกจากนั้นบอสโจก็ได้เว้าถึงวงสาวน้อยเสด็จแบนที่เมื่อคืนกับวันที่หนึ่งตุลาคมไปแสดงอยู่ที่ท่าอุเทนนครพนมนะครับสาวน้อยเสด็จแบนก็ได้รับความนิยมสูงเหมือนกันนะครับจนได้ขยายสังกะสีวสันบอสโจวานะครับก็ขอให้บังปังๆดังๆทุกวงทั้งวงใหญ่ทั้งวงเสด็จแบนทั้งรถแห่นะครับนะครับแล้วก็บอสโจเพิ่งก็เว้าในเรื่องของล้านแตกนะครับปีที่แล้วนี่วงสาวน้อยเพชรแพงล้านแตกเยอะบ่อยมากนะครับบ่อยมากแล้วก็ส่วนมากจะเป็นวันเสาร์เพราะว่าวันเสาร์นี่คนจะหยุดงานนะครับหนึ่งละวันอาทิตย์จะหยุดงานวันเสาร์วันเสาร์ขึ้นวันเสาร์นี่เต็มที่เลยครับเพราะวันอาทิตย์นี่หยุดงานซักผ่อนพักผ่อนได้เต็มที่นี่คือเหตุผลที่ส่วนมากจะแตกวันเสาร์นะครับและก็ส่วนที่ไม่ไม่ใช่วันเสาร์ก็แตกหลายงานหลายเวทีเหมือนกันหลายสนามเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ยอมรับนับถือยอมรับจิตใจยอมยอมรับพลัง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่ามหาศาลจริงๆนะครับเนาะทุกคนสุดยอดทุกคนยอดเยี่ยมครับพี่น้องนะครับบ้านนี้นะครับพี่น้องวันที่สองนี่ก็ยังเป็นงานของป๋าช่วยพาม่วนอยู่นะครับนอกจากนั้นวันที่สามวันที่แปดนี่ยังเป็นกลุ่มปิดอยู่นะครับมันนี่ก็มีกลุ่มปิดที่ <coughs> ที่แฟนเพจนะครับที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยากเบิ่งแบบ ปังๆคมชัดจริงๆนะครับที่เพจอย่างเดียวแล้วครับพี่น้องชัดอีหลีพี่น้อง นะครับแล้วก็ วันที่สามฮอดวันที่แปดนี่เป็นทีม คนละทีมกันกับปลาช่วยนะครับเป็นทีมของกำนันแกะนะครับเนาะตรงนี้กำนันแกะเพิ่นก็เป็นมือ ฉมังอีกอีก อีกทีมหนึ่งของวงการ ลูกทุ่งหมอลำเฮานะครับเนาะตรงนี้ก็บ่าวชนขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับด้วยครับเด้อที่มาพูดคุยรับชมแล้วก็มา ให้ความคิดเห็นมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับบ่าวชน ล้านสามจะแตกหรือไม่คืนนี้รู้กันครับพี่น้องที่สนามหมอชิดสองครับสวัสดีครับ